บนท้องถนนเมืองก็อตแธม เขาคือแบทแมน แต่ที่บ้าน
เซลิน่าอันไหนที่ดูสนุกแบบตะโกน
เขาคือ
เออพ่อ
เฮ้ยบอกเลยว่าเก็บกวาดก็อตแธมง่ายกว่าเยอะ คือเล่นเกมนี้จะเป็นวิธีที่ดีในการต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกคนของบ้าน
แล้วคิดยังไงกับที่ใหม่ล่ะลูกไฟ ลูกไฟฉันก็ตื่นเต้นนะแต่ผู้สุภาพหน่อย
อุ๊ยโทษทีที่มาสาย เฮ้ยโทนี่ดูเหมือนอัลเฟรดอยู่นะโอ้ตายจริง
คุณลุงอัลเฟรด
ระวังด้วยอลิเชียวันนี้ตารางเราแน่นเอียดเลยล่ะ
บลูซบางครั้งไม่วางแผนสนุกก็สนุก
และบางครั้งมันก็อาจปลดปล่อยปีศาจอันตรายจากมิติอื่นออกมา
อัลเฟรดมาจัดการนี่หน่อย
แบทแมนนี่คือการปล้นรอบที่สองที่คุณหยุดได้ในรอบหลายสัปดาห์
อาชญากรรมหวนคืนสู่ก็อตแธมแล้ว
นายมาเอาอะไรกันแน่
ไม่นะเราโดนจับได้
ความยุติธรรมจะไม่ยอมแพ้
เลอร์ครอกเคลเฟสแมทแฮทเทอร์กับลิฟไวเหรอนี่เรื่องใหญ่เลยแฮะ
ด้วยพลังของครอบครัว
อย่ากอดนะแต่
เราควรไปหยุดการรุกรานก่อน
กอดค้างคาวทดไว้ก่อน
โหมดทำลายล้างเปิดใช้งาน
ยูฮูทางนี้จ้าถ้าแย้มกับเราคนหนึ่งเท่ากับว่าแย้มกับเราทุกคน
ได้เวลาเปิดตัวเท่ๆแบบแบทแมน เอาจริงนะมันก็ไม่แย่ขนาดนั้น
ไม่แย่เหรอเราพังตึกทั้งตึกนะ
เชื่อผมไหมล่ะผมเคยทำหนักกว่านี้
คือฉันก็กะจะพูดเรื่องการยัดคำว่าค้างคาวกับทุกอย่างอยู่เหมือนกันนะ
ตีลังกาค้างคาวก่อนค้างคาว
ให้เป็นหน้าที่ค้างคาว
มันค่อนข้างเฝือ
นั่นความเห็นค้างคาวคุณ